หอมเลยเจ้า
ผู้ ผู้ใดจะเอาชมพู่ผู้ลูกบอก
ว่าหันบ่ได้หอมไอ้วิทย์มานี่
ฮะ
เฮ้ยอย่าว่าให้
ผู้ลูก
เอาปูลุกแล้วไงผู้หญิงมันหอมกันเลย
อย่าว่าให้หอม
อ่า
ให้มีพวงหอมซะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
วาย
อ้าวบาดนี้
ยายปวงยายปวงแต่ไม่ลูกก็ได้ยายปวง
พ่อพ่อ
บ่ต้องสงสัยสมคุณเขากับผู้ใส่แต่เฮ็ดกระเทยนะ
พ่อ
ไม่ยายปวง
เออ
แต่เขาผู้ยิ่งเฮ็ดก็ที่มันจะเป็นท่อม
ถอดวิกลูก
มามือนี้ มามือนี้เจ้าขึ้นหนาแหล่ตัวนี้พวกเจ้าเพชรเยียงมากไปตามเนี่ย
ไปยกสนุก
ตากซีน
บ่แม่น
เจ้าขึ้นหนาแหล่เถอะ
ไปตากหมูตากแดดแล้วก็เก็บหมูตาก
โอ
โอ
แดด
๊ย
้เอาเงาเจ้าที่ใช่เอาเงาเจ้า
อา
เอาเอามิสซีรีมันมาถึงเขานอกไปที่ใดบู
น้ำท่วมน้ำท่วม
เออ เอาชมพู่ด้วยเห็นจังไงคนหมอบ้านไอ้ชมพู่ด้วย
อ่า
อ่าอ่า
ไม่ต้องใช้อะไรทาหน้า
โอ้ยอย่าสุก
ไม่ต้องใช้อะไรทาหน้า
ไม่ต้องขีดไม่ต้องยันไม่ต้องหยังเอาแบบสะอาดสะอาด
เอาแบบนิ่มนวล
อ่า
เอาไปจมูกใส่ลิใส่แก้ม
เฮ้ย
ป๊าด
เลย คันว่าอยากถือแก้ปวงหอมบอกเพิ่น
เฮ้ยขอชิงดู
รอบนี้เสียวเท่าใด
มีหอนหนวดนะยี่พวงนะแม่
เฮ้ย
โอ้ยเป็นตะเป็นตะหอมเลยนั่นแหละ
น้ำชีวิต น้ำชีวิต
เดี๋ยว
ไม่อยาก
แม่เข้าไปอย่างนี้อย่าไปทุกใจกันเลย
อ้าว
เอาหัวออกพร้อมเลย
ฮ้วย
เอา
โอ้ ผู้ชายมาแล้วบัดนี้
มาคืออันนั้นพระเอกเลี้ยงโหดสามเป่าเลย
ให้เพิ่นใส่วิกซะ
แต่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 กูใส่วิกเขากระย่านกูอยู่
นักเรียนจี
ยังมาถอดออกอยู่มันเลยหลุน
หนูยัน
ผมมันสวย
หนูยันหนวดหนวดเราก็หนวดหนูตามกัน
เอาล่ะ
มาเด้อพี่น้องมาซอยส้มผูเด้อ
ลานางเอ้ยจบจังนอ
เออ
พี่โน้ตอยู่ใส่นอกค่ะพี่โน้ต
งามจังน้องไผเดนอผู้ปันโล ขอไหมจบก่อนรับผมได้เพราะเพราะเพราะบัตรหอมได้ดิ
เป็นตาญาติให้เลย
มาเห็นสาวต่างบ้าน
งอปลาก็โรจนาแต่เนี่ย
ใจพี่หักทรมาน
พระเอกเก่าพระเอกเก่า
ป๊าด
อาเซลพระเอกเก่าไปจีบสาว
โอ้กะยาสุกไหลยาได้ข่อยหอมเจ้าได้ยาบกลง
พิษกระบุญเลยนี่ไปอาบน้ำอาบน้ำมนต์เกียรติวัดกับพอเศร้าเลย
ก็สุกหนู
เร็วๆอ่อนว่อนสะก่อน มารับรับรับ ว่าคุณหันไปทางกล้องคุณจะมาหันหน้าใส่ยายมึงเด้อผู้งามปานนี้กูอดใจได้บ่เนาะ
พี่น้องคะ โอ้ย
กินเนื้อย่าง
หนูงามตรงไหนเอาปากกามาวง
งามทุกที่เลย
มื้อนั้นคือว่าสิชวนข้อยไปกินเนื้อย่าง
เจ้าของบ่ฮู้เนาะว่าเจ้าของมามื้อใดเนาะ
เร็วๆสิหันหลังใส่
ผู้ใดเกาะ
เขาบ่ฮู้ว่าเจ้าของมามื้อใดเนาะ
พี่น้องคะ
อุ๊ยเจ้าของพะนะ
จักบัตรก่อนค่ะ จักบัตรก่อนค่ะบอส
เกือบถูกไอ้วิทย์หอมเกือบเสียสาวมื้อนี้พี่
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
อืมไม่ทำมายี่สิบ
น้อง เกือบถูกไอ้วิทย์หอมแก้ม
หนูซื้อเองมาเดี๋ยว
เร็ว
บอกคนตัวบ่ได้โอนมาได้
เอาเลยค่ะ
สู้ๆเขา
พี่น้องคะ
ซื้อเลย
พี่โนตอยู่ไสนอค่ะ พี่ฮัก พี่ฮักทางเกาหลีหนูไปใส่เสื้อเบิร์ดนอ
มันนอนแล้ว
ประธานเคียนอยู่ไสนอค่ะ
เบิดเวลาอ่อนวอนหันหน้ามา
โอ้ยเจ้าข่าวอะไรให้
เอา
โอ้
เวลาเพิ่นก่อน
โอ้
ยาย
ประธานเรื่องเดียวกันกำลังจับโทรศัพท์อยู่แหม่
ยายปวงมีเมียเด็กบัดนี้ล่ะ
แสดงว่าอยากหอมอีหลีเลยนี่
ล่ำจีบล่ำจีบล่ำจีบให้มันจบก่อน
มาเห็นสาวต่างบ้าน
โอ้ยยายปวง
กินอาคืนใจ
กลับใจเลยยายปวง
หนูคนชิงลุก
บาน เกิดเป็นคนเพิ่นโผพาน แม่นเจ้ากินอีหยังหนอ
ผมให้น้องชมพู่สามสิบใบคุณยาง
เย้
โอ้ยเลยบ่ได้หอม
วัว
เกือบ
ย่างจุงวัว
ยางจุงว่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอียงนะสกุลยางจุงงัว
ซื้อย่างจุง
เกาหลีเกาหลี
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณเลยๆขอบพระคุณพี่ฮักจากเกาหลีค่ะ
เดี๋ยวย่างจุง
แมนบ่แมนเฟซนี่บ่
แม่นอันเดียว
แม่นค่ะแม่นแม่น
โอ้สามสิบบ่แมนสามสิบบาทตัวสามสิบใบเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ย่างจุงย่างย่าง
ยางจุงวัวนี่เนาะ
สามสิบใบเนี่ยผ่าน
แม่น
ซื้อย่างจูงัวมาติ
ไปผ่านไป
ผ่านแล้ว
มาแล้วเกณฑ์เกณฑ์ยี่สิบ
สิว
อันนี้ย่างย่างหยังนี่
ไปขึ้น
ย่างจูจัว
ยางจุงจิง
อันนี้ซื้อเกาหลีบ้างใดนี่
ย่างจุงบัว
ชื่อเกาหลี
เอาไปเอาไปเหยียบมาเนี่ยมา
สิยังวะ
เป็นแต่เมอยเนาะยางจุงวัวบ่เลย
ปั่นได้จักใบแล้วเมื่อนี้ลูก
เออปัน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 
ตันยิบหาเด้ก็โบ้เด้
ปัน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 
ฮะยิ้ม
เอาปันปันมา
อันนั้นป๋าป๋าป๋าสุบินเนาะ
อันมันร่วมแหม่ อันมันร่วมแหม่
แมนแมนเอาที่เลยเออปัดปัดปัดอ่า
มามามาลูกมา
มาปันปันแสดงว่า
เร็ว
แสดงว่าได้ปวงอันคิดแต่โดนแล้วมันบ่เนี่ยก็ปันปันเนี่ยมันบ่
หนูหนูก็ได้แล้ว
เอ้ยจอบ
เดี๋ยวต้องให้เพิ่นโอนมาเนี่ยจังนับนี่แต่เดี๋ยวเพิ่นได้
ยี่สิบห้าใบ
แม่
นับ
แม่นน่ะเพิ่นโอนมาลูกมาไหม
ถ้าให้เพิ่นโอนมาก่อน
จอบอยากหอม
เอา
ปัน
จอบอยากหอมเขานี่
ปันปันเจอป่วงป่วง
มีแต่อย่าง
ปันปันปวงปวงปุกปุก
อันว่าหันเพิ่นคือให้แล้วยี่สิบห้าใบนั่น
มันไม่ได้รวมกันเนี่ยมันมันรวมกันส่วนตัวส่วนตัว
เอาแม่ผู้ใดกับบัดนี้บ่เป็นเพิ่นนอนเบิดหรอบ่บ้านหัก
อ่า ป้าแก้มนะ
คุณอลันให้ชมพู่สามสิบป่ะนี่
ป้าแก้มปันปันแห้ม่
โอ คุณอลันให้ชมพู่สามสิบป่ะครับนี่ เออ เอามามาเด้อหลังไม่ครับทำมาหลังไม่เติมกำลังใจศิลปินครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราให้ศิลปิน
โบ ยายขออนุญาตด้วยมือนี้
อุ้ย
ครูจินอยู่ปันปันมาเป็นครูจินปันปวงปวง
เอา
ให้ยายพวงห้าร้อยบาทไม่ออกงานครับ
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆค่ะ
รอดตายแล้วยายปวง
ทอดมา
บ่มีท่อนเอาไว้ทำมือ
มีอยู่มีแหลกอยู่
เอาไว้หนอ
อ่า
อุ้ย
ว่าเจียวว่าเจียวไว้
บ่มีบ่มี บ่มีบ่มี
มือหนาเล่นจีแหม่
บ่มีค่ะบ่มี
เอาหนุ่มคีย์บอร์ดมา
สุขสบายมายังทาน
หนีเขาจีนั่งอีก
เอาละเอาละ
เอาสบายหาร้อยนึง
น้อย
พี่น้องใหม่ไทยสานฟัง
ขอบคุณค่ะ
หน่อย มาลำส่ง
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวมันจะมาดอกเงินทอน
โอ้ย
พอ
ใจปวง
แล้วรู้ท่านนะแล้วบ่ยอมปล่อยเลยปล่อยพัน
ได้ฟังทำยืนงงที่ทอ๋นบ่ทอนหนอมือนี้
ใจปวงเอ ย
ให้อยู่นี่เด้อแบ่งพัน มันมีอีหลี
โอ้ยสีท้อนมาท้อนในมือนี้ เอาแบ่งพันมานี่แลกไปหาร้อย
นี่นาที่นกขายบาท
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอนโอนโอนบ่แม่นบัญชีบัตรเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเอ็ดสิบสอง
บัญบัญบัญชีอยู่หน้าจอเดี๋ยวจะส่งบัญชีหน้าจออ่า
เจ้
หนึ่งสอง
สองสามสี่ห้า
อิหยังก่อหิวแตะเข้าเด้อเพิ่น
ห้าร้อย
โอ้ยขอบคุณผู้ประสงค์ที่ออกน้ำเด้อ
ไปลองเพลงร้านอาหารมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะเย่เนาะแม่นว่าเปอร์เซ็นต์ร้านอาหารเจ็ดสิบยี่สิบถ้าติดแปดสิบยี่สิบเป็น
คลิป
เอาเอาลำตัวลำตัว
ว่าหักค่า แต่เขาไม่ได้หักเยอะบาทเนี่ยเนาะ
ลำลำลำ
แม่นครับ
หาเงินมาให้พร้อม
ใส่กระเป๋ารวนรวยได้แล้ว
จักจีเท่าไดแต่ข่อยว่าได้ถือหักหลายน้ำมูกก็แล้วก็เราข่อยได้น้อย
มา
มาเห็นสาวตั้งบ้านมันน่ะโอ้ย
ไม่สาวตามมา
โอ้ย
เอาละเอาละนั่งลงนั่งลง
นั่งลงถ้าเป็นเป็นหมาล่ำนี่ก็เป็นนี่นี่ข่อยยังขี้ข้านแล้วขี้ข้านท้องก่อนล่ำเอาว่าไป
อยากได้หลายแต่เงินหาร้อย ขึ้นแต่ความเก่าเรียกหลุมหวยมาล่ะ มาเห็นสาวตั้งบ้าน มันน่าชื่นใจบานเกิดเป็นคนเพิ่งพบพาน แม่นเจ้ากินอีหยังนอง
นั่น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 เกลียดคือเถอะน้อง
งามป่านท้องผิวนวลนองนวลละอ่องเอ้ยน้อง
มาแล้ว คุณชัดขอบัตรฟรีกับยายป่วงได้ไหมครับ
โอ้ย
ข่อยข่อยยังพันได้จักไปจะมาขอกันนะ
เอานี่แม่
จังสั่น
ขอบัตรฟรีกับยายป่วงได้ไหมครับ เห็นบ่เนี่ย
ได้ค่ะคันผู้ใดเหมาบัตรเจ๊ปวงสามใบเจ๊ปวงแถมหมูแดดเดียว
มันบ่มีเดี๋ยวครับว่าบัตรสามใบนะเขาเหมาต้องเริ่มต้นที่ยี่สิบ
เอา ฟังก่อนเดี๋ยวข่อยมันสิมีมาแม่ข่อยจับโปรโมชั่นส่วนตัวข่อยอยู่
ขายของอีกแล้วสลัดขายของอีกแล้ว
อุ้ยโปรโมชั่นส่วนตัว
ว่าได้ขนาดว่าได้ขายของคันผู้ใดเหมาบัตรให้เจ๊ปวงสามใบนะแต่ละคนสิ
เขาอยากกินอะไรยัง กูลกต้นต้นในยางกูลกต้นในยางไม่กินเลยอยากกินในยาง
แถมหมูแดดเดียว ถุงหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ
เนื้อย่างให้บอสเนี่ย
จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
สั่งเนื้อย่างให้บอส
ว่าใส่ว่าหัน
ในยางที่หา
โอ้ยอิหยังนั่นล่ะ
เกิดเป็นคนเพิ่งโผพาน
โอ้ย
แม่นเจ้ากินอีหยังหนอ
หอมหอม
งามปั่นท้องผิวนวลนองมันละอ่องไว้น้องพี่
ปันปันมายังมีสักใบยัง
ยังยังยังเสร็จแน่เลยวันเนี้ย
เพิ่นนอนเบิดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวน้อเจ้าพวกเพิ่นแสนดี
พี่ชาวนาตำต้อยผู้คอย
ว่าโจทย์เทียนก่อน
แม่ละห่วงเฮียง
มา
โอ้ย
มาปั่นมาให้ได้หอมหลดมาบ่ได้บ่
เออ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 เอาแฟนคลับโบโบไปไหนให้ตัวช่วยก็ได้แฟน
อ่า
แมนแมน
คลับโบโบไปไหนช่วยปันปันก็ได้
อันอันเอฟซีอันบ้านฮักวัชระ
อีพ่อ
ลา
ซอยอันปันปันเนี่ยเด้อ
ลา
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ขี้เดียดผู้เฒ่าที่
ปันปันเอ้ย
เลี้ยงเลี้ยงสร้างเถ่าขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อย
สิบอกว่ายังกับเกรงใจตังหูเนี่ย
คักถอดออกก็ได้ตัว เอา
เออ
หมอลำผู้ชายเขาก็ใส่ตุ่มหูได้ล่ะ
มันเหี่ยวปวด
เอาเงาก็จะเป็นหยังเนาะ
เอาปัดปัดขึ้นได้มาหลายๆอยู่มัน
เนาะนี่ก็มี
เพิ่นนอนแล้วได้บัดนี้บ่ส่ง
คือเขาอยากให้ยายปวงหอมบอกคือจังไหน
หนึ่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลี้ยวโพดแสดงว่าอ่อนนับสาม
เออ
เออทดเวลาบาดเจ็บให้สามนาที
สามนาที
สามนาที
พี่น้องเอ้ยบานหักปันปันค่ะยี่สิบใบค่ะพี่น้อง
ได้บ่สรุปได้
โฮมกัน
ได้หอมบ่นี่
ตุ่มโฮมกันเด้อตุ่มโฮมกันเด้อพี่น้องบานหักปันปันนะคะแม่นเพิ่นนอนเบิดละบุญอ่ะ
ก็เลยสิบ่ได้หอมติ
ไอโบมาหอมพะนัน
อาเสียอ่อนอ่อนไงและปัญหาใจคือไปห่อนยามกินนอน มันเอาอัง
พอแหลมกับบ่อยู่บัดนี้
โอ้ยหักเคยห่วงเคยหวัง กลับมาพังพามัง
ลืมน่ะบอยสอบมาก่อน
โอ้กลับมาพังพามังกูกระได้
หลงก่อนล่ำแล้วพระเอกข่อยพระเอกหลงก่อนล่ำแล้ว
โอ้ยสัว เอาหัวม้อนมึงใส่กันแน่ละก่อนแล้วมันจะสิปู
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นนอนจะได้หาพันกว่าคนบนทั้งเมืองอยู่
ก็ยังเบิ่งอยู่
ที่บ้านหักหนูนี่แหละเอาเพิ่นนอนตะเวนเพิ่นรักสุขภาพ
เอาเอาจังใดสามนาทีแมันว่ามามาว่าสั่นหอมนี่เริ่มเริ่มนับตั้งสามนาทีไปต้นไป
พี่น้องคะ
เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
สองนาทีครึ่ง
ถ้าสองนาทีครึ่งก็ได้เฮ็ดเวียกมันเลย
พ่อแหลมกับพ่อยู่บัดนี้สิทักหาปลายื่นกับบ่ได้บัดนี้ปลายื่นจะใส่ เมื่อนั้นปลายื่นกับใส่ชีวิตได้กับพ่อแหลมน่ะ
ความแมนนี่เนาะปันปันเป็นผู้เป็นเป็นโจทย์ใช่ไหมท่านนี่ล่ำมันบ่แมนนี่แต่ของต้องล่ำอ่อนว่อนไปสั่น
บอกค่ะ ล่ำมาให้ในแกนอยู่
บ่แก่นนั่นดิแม่ติ๋นมันดี
บ้านฮักวัชระซอยปันปันแหนะ
โอ้
<laughs> บอสันเซ็ตยายปวงเลยมันเนี่ยโอ้ย
พี่สาวนะคะ
โอ้
คุณแม่ก็พอนะคะ ซอยปันปันเลยนะคะยี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะบ้านฮักปันปันนะคะ
อย่าไม่ตัวนี้ต่อผู้ใดต่อปลูกลูกดิ
เมียนค่ะ
หา
เอาโบ้ไปเจรจาเนี่ยโบ้เจรจาว่าสำเร็จ
โบไปเจรจาโบ.